แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะ แทนชงกาแฟ ด้วยความว่าเวเหงาจังอะบางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเจเฮ้ยมั่วแล้วสาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าคิไตคิไตวอนแน่คืออิโมจินะหุ่นเธอนั้นก็สมัยสมัยเห็นเธอแล้วจะเข้าไปเกยเกยดวงตาของเธอช่างงาม งดเวลารักของเรามันยังไม่จบ เธอมาทำให้ใจฉันสะลึมอึมอึม ทำให้ผมนั้นแทบจะละลายหายแทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความว่าเวเหงาจังอะบางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเจเฮ้ยมั่วแล้วสาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าคิดือคิกุมวยกึม ช่วงเช้าเพียแล้วนะเธอใกล้เวลาที่เราได้พบเจอให้พี่คนนี้ได้ดูแลเธอจะใส่ความหวานไปทั้งหัวใจเลยเธอไม่ต้องกังวลความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคนคำว่ารักที่พี่มอบไปมันหวานจนน้ำตาลอายเลย ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่า ถึงพี่ชื่อแทนก็ไม่อยากแทนใครเขา อยากให้คาเฟ่นี้มีแค่เพียงสองเราไม่ต้องเหงา เพราะเธอมีแทนบอย แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความว่าเวเหงาจังอะบางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเจเฮ้ยมั่วแล้วสาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอาชิเปเฮ คามิวตะบรุสคามิวตะปรัสคามิวตะปรุสคือปรัดคามิวสันปรุงคำหนุงกระจุงจุงคำริวสับปะรุงขจุงตะพังหนำกระทุยสมิกสกสกออกออกอากะลุงอัปปะรุงชักสึกกำมุยระขะคำมูลขถุยกระตุยลุงกระรุยจุยคำปึบคำเหมียวสัมกระดุกคำมุยหุ่นเสอนั้นก็สมัยสมัยเห็นเธอแล้วจะเข้าไปเคยเคยแต่ว่ารักเธอชวนไปกึมกึมหรือว่ารักเธอจะตามไปดู หุ่นเธอมันช่างสะปึมสะปึมตอนครั้งแรกฉันก็สะปึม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  เหมือนกับปีแทนบอย แทนชงกาแฟ เพื่อนว่าเอาเท เธอเดินเข้ามาและบอกว่า อาชิเปเฮ